ครับโอ อนุชิตนะครับวันนี้ก็มางาน แถลงข่าวนะครับบุหลันมันตรานะครับกับทางช่องแปดนะครับกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วละครเรื่องนี้ก็รวมนักแสดงเยอะมากเลย สำหรับโอการได้มาร่วมงานกับนักแสดงหลาย ๆ ท่านก็รู้สึกตื่นเต้นมากอย่างเช่นเต้ปิติศักดิ์ซึ่ง จริงๆก็ถือว่าโตมาด้วยกันมาจากยุคเดียวกัน แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนก็รู้สึกรู้สึกดี แล้วก็ละครบุหลันมันตราก็เป็นเรื่องราว หาคำจำกัดความว่าเป็นละครแนวไหนค่อนข้างยากเพราะจริงๆแล้วมีทั้งแอคชั่น มีทั้งแฟนตาซี แล้วก็ โรแมนติกคอมเมดี้ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย แล้วมันก็จะมีความแบบต้องตั้งใจดูนิดๆเพราะว่ามันจะมีความแบบ วางแผนหรืออะไรบางอย่างซึ่งจริงๆแล้วเพราะว่ามันชิงดีชิงเด่น หลากหลายอารมณ์มาก
เรื่องนี้พี่โอต้องมี character ยังไง
ครับเรื่องนี้รับบทเป็นตัวละครชื่อว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์นะครับซึ่งก็เป็นลูกของพระเอกาทศรสก็คือดำรงตำแหน่งเป็นวังหน้าในยุคนั้นก็ ตอนที่รู้ว่าต้องรับบทเป็นท่านก็ขนลุกมาก แล้วก็รู้สึก เราจะทำได้ดีไหมเราจะ แสดง ให้ท่านออกมาเป็นลักษณะไหน ที่จะดูเป็นการเคารพและก็ มีความเป็นมนุษย์ปุถุชน หลายๆอย่างครับก็มีความกดดันมาก
ก็เป็นตัวละครที่มี
มีมีอยู่จริงๆใช่ครับแล้วก็ตอนที่ไปถ่ายก็ไปถ่ายที่วังหน้าที่อยุธยาซึ่งก็เป็นสถานที่ของท่านจริงๆด้วยอืม
มีอะไรที่เราสัมผัสได้ไหมคะ
หลักๆอาจจะเรื่องของฟ้าฝนมากกว่ามันก็จะสัมผัสในแง่หนึ่งก็คือ จะมีอยู่วันหนึ่งที่ นั่งรถตู้ไป พอโอออกจากรถตู้ฝนตกพอให้เดินกลับมาขึ้นนั่งรถตู้ฝนหยุดเดินไปรถตู้ฝนตก อะไรแบบนี้ครับจนในที่สุดวันหลังๆก็คือทีมงานก็บอกว่าอยากให้โอแบบไหว้ตอนตอนตอนเข้าฉากแต่ละครั้งแบบ บางทีเราเราอาจจะไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไหว้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้ทีมงานเลยบอกว่าขอให้ไหว้ทุกครั้งเลย เพื่อที่อาจจะเป็นการเคารพแล้วก็ให้เกียรติกัน
ก็เราก็ได้อยู่กับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่มันก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับอย่างน้อยมันก็อย่างน้อยฟ้าฝนมันก็เปิดท้องฟ้าเปิดมันก็ถ่ายทำอะไรได้ง่ายขึ้น
อย่างพี่โอจะรับบทเป็นบุคคลสำคัญที่มีตัวตนจริงๆ
อ๋อครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลายเรื่อง
อันจริงๆตัวละคร ของพระองค์นี้ก็ ไกลตัวที่สุด การเป็นลูกของพระมหากษัตริย์ ดำรงตำแหน่งเป็นวังหน้าสำหรับโอก็คือไกลตัวมาก เราต้องศึกษาตัวละคร แบบตอนแรกโอก็ยังนึกไม่ออกว่าโอจะศึกษาจากใคร คือหลาย ๆ ครั้งเวลาเรารับบทต่าง ๆ เราก็อาจจะถามจากเพื่อนที่ใกล้เคียง แต่โอจะถามจากใครที่ใกล้เคียง บทพระองค์ท่าน ไม่มีคนรอบข้างที่จะใกล้ตัวขนาดนั้นนะก็ก็ก็ใช้วิธีการดู ดูสุริโยไทยดู อโยธยาดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูดูหลาย ๆ อย่างอย่างน้อยที่สุดแค่ ไม่ได้ดูว่าท่านทำตัวยังไง แต่ดูดูวิธีการคิดวิธีการมองโลก แล้วก็ความรับผิดชอบที่ท่านมีต่อต่อบ้านเมือง แล้วก็ ในยุคนั้นซึ่งยังเป็นยุคที่แบบเหมือนกับ ระบบก็จะเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อะไรเงี้ย ก็จะมีวิธีการ มีความแบบ แตกต่างกับยุคนี้อะไรเงี้ยก็ก็พยายามตีความให้เหมาะสมที่สุด
ก็มีสู้กันเรื่องของพี่โอที่ต้องเจออะไร
ก็ก็ก็ต้องมีสู้ด้วยครับใช่ ในยุคนั้นก็คือสมมติคนที่จะเป็นวังหน้าก็คงต้องเก่งค่อนข้างรอบด้านเก่งเก่งทั้ง ทั้งการต่อสู้การแอคชั่นทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรก็ต้องเก่งรอบด้านไปหมดก็ก็ทำให้เห็นถึงความ รับผิดชอบแล้วก็เป็นภาระอันหนักอึ้งของคนที่ต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้
ความท้าทายของพี่โอเรื่องนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ฮะ
ความท้าทาย
แน่นอนครับพอเป็นบุคคลจริงๆและไกลตัวมากขนาดนี้ก็คือท้าทายมากคือ ยังไงดีให้คนดูรู้สึกว่าแบบ อืมเออเป็นไปได้นะอะไรเงี้ยหรือไม่ไม่อยากให้คนดูรู้สึกแค่ว่าแบบไม่ใช่หรอกเขาคงไม่ทำตัวแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยคือสร้างชีวิตให้ตัวละครให้มากที่สุด นี่คือสิ่งที่โอรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่ได้ทำ
เรื่องภาษา
อ๋อภาษาก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ยากมากเพราะแทบจะต้องท่องจำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อะไรไม่ได้เลย
ไม่ควรไม่ควรครับ
ช่วงนี้พี่โอก็งานเยอะ ประมาณนึง
ครับ
ต้องแบ่งเวลายังไงบ้างในชีวิต
อ่า นอนเมื่อมีเวลาพักผ่อน ตอนนี้คือ ไม่ต้องนึกถึงเรื่องอื่นนอกจากทำงานกับพักผ่อน นะครับ ช่วงปีที่โอค่อนข้าง enjoy เวลามาทำงานอยู่แล้ว การมาทำงานการถ่ายหนังถ่ายละครเป็นตัวละครก็คือเป็นการ relax ของโออยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอก็ก็รู้สึกสนุกที่มาทำงานเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เครียดอะไรก็แค่อย่างที่บอกครับเมื่อเวลากลับถึงบ้านบางทีถ่ายเสร็จสี่ทุ่มห้าทุ่มแต่เราถ่ายมาทั้งวันบางทีเราก็ยังอยากเล่นมือถืออยู่อย่างเงี้ยก็ต้องบอกตัวเองว่ากลับบ้านต้องนอนไม่ได้นั่งเล่นมือถือจนถึงตีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องต้องสู้กับความรับผิดชอบพอสมควร
เล่าบรรยากาศในกองถ่ายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า เนื่องจากส่วนใหญ่เราไปถ่ายที่สถานที่จริงซึ่งเป็นอ่า เราก็จะรู้สึกถึงความขลังถึงเรื่องราวว่าณสถานที่นี้ พระองค์เคยเคยประทับอยู่จริงๆตำหนักที่นอนห้องห้องบรรทม ก็เป็นห้องที่ท่าน เสียชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยรวมๆพอเวลาเราแต่งตัวเป็นท่านก็ค่อนข้างที่จะ รับผิดชอบต่อ character ไปเลยอย่างปกติโอไปกองโอก็อาจจะแบบดุกดิกดุกดิกอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเราแต่งตัวเป็นท่านปุ๊บโอจะรู้สึกว่าชุดเราไม่เหมาะที่จะแบบ ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมมันก็กลายเป็นการ control ความประพฤติให้อยู่ ให้อยู่แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
คุณว่าพี่โอต้องนิ่งตลอดเลยเวลา
ก็ควรจะครับก็ควรจะเพราะว่าชุดชุดมันกับ character เรา มันทำให้โอรู้สึกว่าโอควรจะให้เกียรติชุดแล้วก็ให้เกียรติ character
พี่โอจะให้แฟนละครตามรอยท่องเที่ยวของ location ต่างๆพี่โอว่าตรงไหนน่าจะตามที่สุด
เพราะเอาว่าเดี๋ยวพอดูไปเรื่อยๆน่าจะ อยุธยาแหละครับเพราะหลักๆทั้งเรื่องก็คือจะเกิดขึ้นที่อยุธยาอยุธยาเองก็ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากก็ก็ลองไปดูครับ
อันนี้ของของคุณโอนี่เป็น มีชาติภพเดียวเลยใช่ไหม
สองชาติครับ
อีกชาติหนึ่งเป็น
ก็มีตอนอยุธยากับปัจจุบันครับ
ปัจจุบันเป็น
เป็นชายหนุ่มธรรมดา
character
อ่ามีภรรยาเด็ก อ่าก็คือยีน อ่า ก็ พอเราเป็นแบบสามีที่ สูงวัยกว่าเขาก็อาจจะแบบ ถูกหลอกได้บางทีเราก็จะโดนเขาหลอก น่าสงสาร
อันนี้ อันนี้ถามว่าคนกันเองนิดนึงแต่ว่าคุณโออ่ะกี่ปีกี่ปีก็ ยังดูมีความเป็น เป็นหนุ่มกว่าวัย
ขอบคุณครับ
ทีนี้แล้วเราเราต้องทำยังไงกับการเป็นนักแสดงที่เราแบบ มันต้องปรับไปตามวัยหรืออาจจะบางทีต้องเล่นสูงวัยกับตัวเอง
ก็ จะต้องคุยกับผู้กำกับครับแล้วก็ทำการบ้านร่วมกัน หลักๆมี acting coach ที่คอยแนะนำเช่น เวลาเราเล่นบทผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำแบบ เสียงแบบนี้นะมันก็จะดูเป็นแบบ ไม่ใช่ครับเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าคนแก่บางทีที่เขาพูดช้าเพราะเขาไม่มีแรง เขาเหนื่อยแล้วเขาก็จะพูดเบาเพราะว่า เขาไม่ค่อยมีแรง เขาก็อาจจะ พูดเบาลงอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราเราเข้าใจว่า nature ทางกายภาพเขาเป็นยังไงเราก็จะ แสดงออกมาได้ ได้ไม่เคอะเขิน เราคิดว่าน่าจะตรงที่สุดแต่จริงๆการเล่นเป็นบทอายุที่ยังไม่ถึงอ่ะยากจริงๆเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าตอนนั้นเออคนแก่ทำไมเขาเดินช้าเนอะทำไมเขาพูดเบาหรือทำไมเขา อะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันมันก็ยากจริงๆอย่างที่บอก
อ่าแล้วปีนี้ฮอตมากเลยรวมรวมละครที่ได้ on air ปีนี้กี่เรื่องเลย
อย่าพูดถึงมันเลยครับเดี๋ยวมีคนจับตา ก็ขอบคุณครับจริงๆผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณ ที่ที่หลายๆหลายๆช่องหลายๆผู้จัดเราจะนึกถึงแล้วก็ยังส่งบทดีๆมาให้เล่นก็ขอบคุณครับเราจะทำงานได้ดีที่สุด
แล้วตอนนี้
ยังมียังมีละครบทไหนที่พี่โออยากจะอยากจะเล่นอีกไหม
ถ่ายทำ
โอ้ยอีกเยอะแยะเลยครับจริงๆโอยังไม่เคยเล่นเป็นคนแบบ
ที่ไม่เล่น
อืมจริงๆโออยากเล่นเป็นคนพิการทางสมองนะ อาจจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยดาวน์ซินโดรมหรืออะไรเงี้ยหรือว่าออทิสติกนี่ก็ไม่เคยเล่น หลายๆอย่างอ่ะเล่นเป็นตัวหลายตัวละครอย่างเช่นสมมติเล่นเป็นแบบ สามตัวละครเป็นฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยแต่ฝาแฝดไม่น่าจะได้เล่นแล้วล่ะมันคงหลายๆอย่างแต่ว่าก็มีอีกหลายบทที่ยังไม่เคยเล่นครับ
แต่ว่าบทโหดมากๆก็ไม่เคยเห็น
ฮะเหรอโหดมากๆยังไง
โหดแบบ
ตอนเจ้าโหดว่าก็โหดมากนะหั่นศพแล้วนะ ใช่ไหม
โหดแบบตบตีผู้หญิง
อ๋อไม่ ไม่เอา เออไม่เคยครับจริงๆเคยมีเคยมีเหมือนกัน ซึ่งก็คงต้องมาดูว่ามันเป็นยังไงอ๋อก็จริงๆมีเรื่องอ่าเรื่องที่แล้วของช่องแปดก็จะตบตีพี่จอยพอสมควร
เราเราตบตีว่าเราไร้สติไง
ใช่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 เป็นคนไม่สบาย
หรือว่าตบตีแบบตบตีจริงๆเป็นแบบโอ้อย่างคุณต้องเป็นเจ้าพ่อไม่เคยไม่
อืม อ๋อเหรอฮะโอ้ดูไม่น่ากลัวมั้งโอ้อาจจะดูแบบไม่โหด
ไม่เราเชื่อว่าโอโอทำได้หมดเลยอยากเห็นก็เลยถาม
โอ้ขอบคุณครับได้ครับได้ก็จะพยายามครับ
ครับคนสุดท้ายให้ฝาก
ฝากผลงานเรื่องนี้ค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับตา ฝากด้วยนะครับบุหลันมันตรานะครับทางช่องแปดนะครับกดเลขยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้ว่านักแสดงทุกคน ทุกคนคงได้ยินบ่อยแล้วแหละว่าทุกคนตั้งใจทำงานซึ่งเราตั้งใจทำงานกันมากจริงๆแล้วตัวบทผมว่าบทประพันธ์เรื่องเนี้ย มันว้าวมากมันว้าวมากแล้วมันก็สนุกมากเพราะว่าถ้าบทประพันธ์ว้าวยังไงละครก็สนุกแต่ว่าก็จะไม่มีความหมายใดๆถ้าไม่มีคนติดตามยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
เราจะได้ข้อคิดอะไรจากละครเรื่องนี้บ้างคะ
การลุ่มหลงอยู่ในอารมณ์โดยที่ตามไม่ทันมักจะเกิดเรื่องราวอยู่เสมอ แล้วก็ ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นของเรา แล้วบางทีพอตัวเราคิดว่าแบบนี่เป็นของเรานี่เป็นของเรานี่เป็นของเรามันก็จะกลายเป็นปัญหา นี่คือสิ่งที่ละครเรื่องนี้สอน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายภาพนิ่ง <laughs>
ถ่ายรูป